โควิด สิบเก้า ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะทำให้งานใหญ่ๆหลายงานที่ แอล เอ จำเป็นต้องงดไปโดยเฉพาะงานใหญ่ของชุมชนชาวไทยที่นั่นค่ะแต่เดี๋ยวจะกลับมาจัดใหม่แล้วนะคะศกหน้านี้รับรองว่าใหญ่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ครับก็ฝากพี่น้องคนไทยที่อยู่ใน แอล เอ ผ่าน ที จี เอ็น ไทยทีวี Global Network นะครับ
ค่ะ ประธานองค์กรไทยนิวเยียร์นะคะคุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์ค่ะและผู้จัดงานไทยนิวเยียร์เดย์สงกรานต์เฟสติวัลนะคะได้เผยค่ะว่าขณะนี้เทศบาลนครลอสแอนเจลิสอนุญาตให้สามารถจัดงานไทยนิวเยียร์เดย์สงกรานต์เฟสติวัลประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้นะคะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่ไทยทาวน์บนถนนฮอลลีวูดค่ะงานนี้ก็ถือเป็นงานแสดงวัฒนธรรมไทยอย่างยิ่งใหญ่เป็นงานประจำปีที่มีการจัดต่อเนื่องมาถึง สิบสี่ ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยผู้เข้าร่วมงานจำนวนหลายแสนคนนะคะแต่พอมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็เลยระงับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
คุณศรีวงศ์ผู้จัดงานบอกด้วยนะครับว่างานไทยนิวเยียร์จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนปีหน้านะครับคงเป็นการจัดงานเต็มรูปแบบที่ไทยทาวน์พร้อมรักษารูปแบบและก็การแสดงทุกอย่างไว้อย่างครบถ้วนนะครับคาดว่าจะมีผู้เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าหยุดไปสองปีแล้วนะครับส่วนเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆที่จะใช้ในงานไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยต้องจำกัดคนเข้าหรือไม่ต้องหารือรายละเอียดกับทางเมืองลอสแอนเจลิสก่อนนะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการประชุมนะครับล่าสุดก็มีการเตรียมความพร้อมของคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายมาประชุมปรึกษาหารือกันในเร็วๆนี้นะครับส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจจะจองบูธขายอาหารขายสินค้าต่างๆสามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่ Facebook ของไทยนิวเยียร์วงเล็บนะครับสงกรานต์เฟสติวัลครับ